สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอาทิตย์เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้สิพามาชม ตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เช้าวันที่5เดือนตุลาคม 2568 ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับพี่น้อง ครับราคามันสิถูกสิแพงส่ำใดเดี๋ยวเข้าไปรับชมน้ำกันได้เลยครับ อันนี้ของพ่อบ่ครับนี่ แม่นี่ของพ่อบ่
แม่นครับ16,500ครับแม่นี่
16,500เนาะ อันแม่แยกลูกบ่
ครับขายแต่แม่มา16,500
แม่เพิ่น16,500นะครับ แม่นี่สูงอยู่ประมาณ135 36นะครับ16,500นะครับ แล้วแม่นี่เท่าไรพ่อ
แม่นั่นบ่ฮู้จักครับผม
โอ้บ่แม่นเนาะ อ๋อมีแม่เดียวดิบ่
ครับผมแม่เดียว
แม่เดียวนะครับ ช่วงนั้นบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้สัก
ราคา062
062
485
485
6159
6159
ครับผม
ครับเอา
16,500ครับ
16,500เอา
เดี๋ยวมื้ออื่นนี่เป็นราคาใหม่
ครับ โชคๆกันหมานสันพ่อ
ครับผม
ครับพ่อเห็นไหม
แม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกไหม
ว้าลูกเพิ่นลูกบักงามนะครับ
งามครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
28,500นี่ไหม
28,500เนาะ28,500โอ้สูงลูกสวยแม่เพิ่นนี่สูงอยู่ประมาณ130กว่าบ่
ครับ
ลูกที่ใดนี่
ลูกที่สองนี่ครับ
ลูกที่สอง มีคมเดียว มีคมเดียว ฝากเบอร์โทรไว้
065
065
085
085
7970
7970นะครับกลุ่มพะว่าเอา นี่ครับเจ้าของงัว หน้าตานั่งอยู่นี่ละได้ออก เอา ขายแล้วบ่นี่ ขายไป
นั่งครับหัวหน้า
อันปาดแม่พันธุ์บ่
22นะครับ
22,000สูง180ท้องบ่
ยังครับ
ยังเนาะนะครับเอาไปผสมได้
สมได้ครับ
ผสมได้นะครับเปิดไว้
22,000
22,000ต่อรองได้ต่อรองได้อีกบาทแม่นี่ครับพี่น้อง อยู่ในตลาดนี่มันสูงกว่าหมู่คนตัวนี้แม่นบ่
ครับสูง
สูงคักสูงแน่นะครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรไว้
061
061
143
143
5708
5708เนาะ ห้อยซ่าหน้าว่างเมืองไทยนะครับพี่น้องเอา โชคกันมานครับ สวัสดีครับ อันนี้คมนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
24ครับ
24,000เนาะ
24,000
ลูกตัว
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับแม่สูงอยู่ ร้อย บ่ถึง <laughs> 130 135 24,000นะครับพี่น้องเบิ่งเอาแม่ลูกสีแดงฉ่ำๆลูกสวยทรงลูกสวยลูกงามนะครับเบิ่งท้าย
24,000
นะครับเบิ่งลำตัว นะครับพี่น้อง
เบอร์มันขาด
อันมีเบอร์โทรป่ะ
มี 082
082
678
678
0786
06
0786
0786
082 678 0786
นะครับ ซื้อว่างได้เนาะ
ชื่อว่าชาอยู่หนองหาน
ซื้อว่าซ่าอยู่หนองหานเนาะนะครับแม่ลูกโคมหนึ่งนะครับเบิ่งลูกสวยๆสนใจโทรเข้ามาครับพี่น้อง ครับโชคโชคกันหมานครับ
สนใจไปดูที่บ้านก็ได้นะอยู่หนองหานบอลบ่ซ้ำตัวนี้
ครับ เอาสวัสดีห้อยอัน แม่ลูกของเฮาบ่ ลูกตัวพุ่นบ่ ลูกตัวผู้แม่นบ่ ลูกตัวผู้นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย 45,000นะครับป้าลูกสายใดเนาะ ฮะ ลิ้วสติงนะครับพี่น้องลิ้วสติง อ่านลูกที่ใด ลูกที่สองแม่ สามในท้องเนาะแม่ได้จักเดือนแล้ว2 เดือน นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ย096 309 2002นะครับอันนี้ห้อยเจ้าของงัวเพิ่นนั่งอยู่ทั้งเดียวเอามาโคมเดียวบ่ โคมเดียวนะครับพี่น้องป้าลูกเพิ่น นะครับเมืองไทยนะครับ เอา นะครับแม่สูงอยู่ประมาณ138 39นะครับ
ตัวนี้เสียว13มันเนาะ กันบ่ต้อนะวะ กันต้อ
สองตัวนี่บ่พอ
บ่ตัวเดียว
ตัวเดียวนี่
13,000
ตัวเดียวนี่13 ตัวเดียวนี่13
เออ คันบ่ต้อก็เสียวถอนขึ้นให้อยู่
<laughs> แม่นั่นล่ะ
แม่นั่นขายแล้ว
แม่นั่นขายแล้ว13ครับพี่น้องนี่แม่ขาวนี่นะครับ
บ่แล้วเขาเจ้าให้สอง
หางวน จูงว่าแม่ลูกให้แน่หางวน
เอา ห้อย
ครับ
แม่ลูกบ่ครับนี่
ครับครับแม่ลูกครับ
เท่าไรครับนี่
แม่ลูกเศร้า8,500ครับ
28,500ลูกตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับ28,500ปานแม่นี่บ่สูง140กว่าบ่
แมน104บวกครับ
104บวกนะครับพี่น้องบ่
ครับ 104ไป 505พุ่นละ
เอาไป นะครับเบิ่งลูกนั่นนะครับลูกเพิ่นนะครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
081
081
769
769
0308
0308 ห้
ครับ หอยลิ้นครับ
อยลิ้นนะครับพี่น้องเอาแม่งามๆแม่ลูก
แม่งามแม่ไงครับ
แม่บักใหญ่นะครับ
แม่ลูกสองตัวครับ
ครับ ลุงไทยนะครับพี่น้อง
ตามบ่ได้ รอดตามไปได้อยืนรอดตามต้นบ่ได้
ห้อยเบิดแล้วบ่
เหลือตัวนึงครับอ้วนอ้วน
เหลือตัวเดียวนี่เนาะอัน
หัวแดง ปลามันหัวโล้นพุ่นน่ะ
แม่สาวหัวโล้นบามันนะครับสูงอยู่
มันสิบ่140กว่าอยู่บ่ครับตัวนั้น
140กว่า
ทั้งโน้น
เปิดไว้เท่าไหร่ครับมัน
เอาตัวนั้นปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วบ่
ปิดแล้ว24,000 บาท
24,000 บาท
งัวแม่นางบ่ทันได้พ่อผสมซ้ำงัว 17 เดือน
ปาด แม่นางแม่บักใหญ่ 17 เดือนแม่บักใหญ่บักหนางามเลยครับพี่น้องนี่
แดงจึงคือ
มาเบิ่งเอาผู้มองหาอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ
แต่ว่านี่ก็เลยเพิ่นก็ปล่อยให้เขานั่นละ
ครับแม่นี่ล่ะ
แม่นี่ ปล่อยไปแล้วครับ18,000
18,000แม่นี่ก็โอ้ใจหนาดีงามครับพี่น้อง
แต่ว่าแม่นี่ขายแตะลูกยังแม่บาทนี่
ยังแต่แม่เนาะนี่เนาะ
15,300ราคาต่อรองได้
15,300ต่อรองได้สูงอยู่140
แม่น140บวกอยู่แล้วครับ
ยังบ่ทันท้องเลยเนาะ
ยังครับท้องว่างอยู่
ท้องบ้างอยู่นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ
15,300ครับต่อรองได้
15,300 15,300เนาะ
แม่นเอาหน้าปลาแล้วไปกินใส่เฟื่องพี่น้องเอ้ยใส่หน้าปล่อยไรทุ่งรถนี่
แม่นี่ ครับ ครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้
093ครับ
093
747
747
6903ครับ
6903
บอกด้วยงัวมา
ครับโชคๆกันมาครับ
โอ้ยกบกะจักว่าเฮ็ดหยัง
ห้องห้อยบ่ครับ
ครับผม
อันแม่ลูกบ่
ครับ
ปาดแม่นี่แม่ลูกสาวเพิ่นนะตัวแดง แดงจึงเครื่องแดงช้ำๆเนาะ นะครับแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
จังว่าครับเพื่อให้
อันเปิดไว้เท่าไหร่
เศร้าหกครับ
26,000ครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งเอา26,000นะครับ26,000โตงามๆเลยนะครับเบิ่งลูกเพิ่น นะครับเบิ่งแม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ135 36 3เอาแล้วคมนี่เด้
ขายแล้วครับแม่นี่
แม่นี่ขายเท่าไหร่19,500นะครับพี่น้อง19,500เบิ่งนะครับพี่น้อง19,500นะครับ ขายเบิดสุดโตแล้วบ่
ครับ เหลือแต่โคมนี่แหละครับ
เหลือคมเดียวเนาะ
แม่น
เอาฝากเบอร์โทรไว้
062ครับ
062
219
219
6137ครับ
6137
ครับผม
ห้อย
ห้อยปื้มครับ
โชคกันมานครับห้อยปื้ม
ครับผม
อนุญาตเนาะ อันนี้
เปิดไว้6,200จ้า
อันตัวแดงเน้นปะ
จ้า ตัวแดง6,200ค่ะ
6,200ตัวแดง
ตัวนั้น4,500จ้า
ตัวนั้น4,500เนาะ
จ้างัวหน่อย
4,500งัวน้อยนะครับพี่น้อง งัวน้อยนะครับ4,500ครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอานะครับอันนั้นเด็กพ่อแม่ลูก
ผมแม่ลูกเปิดไว้13,500จ้า
ตอน13,500เนาะ นี่ แล้วคมนี่แหละครับ
คมนี่ปะคะ
ครับ
คมนี่เปิดไว้28จ้า
28ลูกตัวแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ลูกตัวแม่28แม่สูง130กว่า
จ้า
นะครับคมนั่นเด็
คมนั่นปะคะคมนั่นเปิดไว้16จ้า
คมนั่น16นะครับ16ลูกตัวแม่โอ้ลูกตัวผู้เนาะ ลูกตัวผู้นะครับเอา คมนี่
คมนี่ปะคะ
ครับ
คมนี่เปิดไว้23จ้ะ
โคมนี่23นะครับพี่น้อง ลูกตัวผู้23แม่สูงอยู่ประมาณ130นะครับโคมดำนะครับ โคมดำเด้
จ้าคมดำปะคะ
ครับ
คมดำเปิดไว้17จ้า
โคมดำนะ17เนาะนะครับ17นะครับ อันซุ้มนี่บ่แม่นบ่
สาวน้อยนี่ปิดไปแล้วจ้า
สาวน้อยนี่เนาะ
ตัวนั้น7,000ตัวนี้5,700จ้า
ตัวนี้ 5,700อันนั้น7,000บ่
ไปแล้ว บ้านค่ะ แม่นค่ะ
ตัวนอนย้อนน่ะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้เด้
อันตัวนี้8,500จ้า
8,500นะครับพี่น้อง8,500พวกนี้แหละครับ
อันนี้ตัวละ7,500จ้า
ตัวนี้ตัวละ7,500นะครับ
แม่นค่ะ
ตัวละ7,500เป็นแม่สาว
แม่นค่ะ
นะครับ เบิดแล้วบ่
หมดแล้วค่ะ
เบิดแล้วเนาะ ฝากเบอร์โทรไว้นะ
096ค่ะ
096
318
318
5219
5219
ห้อยน้องหานจ้า
ห้อยน้องหานนะครับพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
เอาโชคๆกันหมานครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับห้อย
อ้วนคืออ้วนมากเนี่ย อะไรพ่ออะไรมาจะบุญล่ะ
อันนี้ เนาะ
เลย
เอานี่ก็ได้ แม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่พ่อ
ลูกตัวแม่เท่าไหร่ครับนี่
16ครับ
16เนาะ16นะครับ
โคมนั่นราคาเดียวกัน ลูกแม่กัน
โคมนี่เนาะ16นะครับลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง
สองโคมโคมละ16
โคม อันนี้ดิ มัน
ตัวนี้ขายแล้วครับ
ฮะ
6,500ตัวละ6,500ขาย
ตัวละ6,500
13คู่เลย
แม่สาวบ่
ตัวผู้ตัวหนึงตัวแม่ตัวหนึงครับ
โอ้ตัวผู้ตัวหนึ่งแม่ตัวหนึ่งนะครับอันเท่าไรก็
13
สองตัวนี่เนาะ 13เนาะ
ครับ 13แม่
สองตัว13ตัวแม่กับตัวผู้ครับพี่น้อง
คู่นี้ 18,500แดงๆนี่แม่ลูก
อันนี้18,500นะครับพี่น้องลูกตัวแม่บ้านลูกสวยนะครับแม่สูง 140ลูกทรงลูกสวยลูกงามนะครับลูกที่ใดเนาะ
ลูกแม่ 40ได้ครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะอันนี้
เล่19ครับ
เล่นี่19นะครับ 19แม่นี่เด้
แยกลูก 12,500ครับแม่สาว
อันนี้ 12,500แม่สาวนะครับพี่น้อง อัน
5,900
5,900
ห้องตัวนั้นก็ 5,900
ตัวผู้ตัวนั้นก็5,900
ตัวผู้ทั้งสองครับ
อันเราตัวนั้นเด้แม่สาว
7,900ครับแม่สาว
ของข้าเจ้าบ่
ของผมนี่แหละ7,900
7,900นะครับแม่สาว
ตัวนี้6,000
6,000นะครับ
ตัวนั้น16,500
ตัวนี้16,500นะครับพี่น้องแม่สาว16,500เบิดแล้วเนาะ ฝากเบอร์โทรไว้
098
098
146
146
3459
3459
เพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มนะครับพี่น้อง โชคๆกันหมานครับ เอามาเริ่มบัน
ไซส์มินิก่อนก็ได้ค่ะ
ใส่น้อยเนาะนี่เนาะ
จ้า
ใส่น้อย
นี่ 5,000กว่าค่ะ
5,000 5,500 ตัวน้อยเนี่ย
จ้า ตัวน้อย 4,500พ่อบอก
4,500บ่เอาหลาย นะครับ
อันนี้สวยแน่ห้องไว้79ค่ะ
79เนาะ
ได้จ้ะ
ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่ค่ะ
ตัวเมียนะครับ แล้วตัวนี้
ตัวนี้5,500
5,500นะครับ
สามตัว
อันนั้นสามตัวบ่
จ้ะราคาเดียวกัน
โอ้สะ5,500เนาะเนาะ
แม่นค่ะ
อ่า
เกี่ยกันเบิดรถละสี่ตัวเลยพี่เทียบ
ใส่ ตัวนี้เนาะตัวแม่สาวนี่เนาะ
คือมันแม่นางมันบ่แม่ของคนบ่ฮู้ราคาจ้ะ
บ่
จะเอาพวกนี้ อันนี้6,300ค่ะ 6,500
6,500
จ้า
6,500สามตัวนี่เนาะ สามตัวแม่นบ่
แม่นค่ะพี่
สามตัวนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็
ตัวนี้8,500นี่เจ้า
8,500
มันนี่8,500
8,500นะครับพี่น้องสามตัวนี่
แม่นเบิดเหรอคะนี่สามสี่ตัวนี่
โอ้สามสี่ตัว8,500เนาะนี่เนาะ นะครับพี่น้อง8,500แม่นั่น
11,500
11,500นะครับพี่น้อง
แม่ลูก13,500
แม่ลูก13,500เอา
ห้องไว้ค่ะ
ฝากเบอร์โทรไว้
087ค่ะ
087
438ค่ะ
438
6454จ้ะ
6454
ห้อยตีบ้านบางยาอำเภอหนองบัวซ้อจ้า
ครับโชคโชคกันหมานครับ
ค่ะพี่ทิพย์